สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่านับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างภายใน สิบห้า วัน อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะนี่เป็นพลังงานรวม ตั้งสมาธิดีๆนะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดทั้งหมดก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราอ่านทีเดียว ตอนนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยเลยค่ะ กับทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ตอนนี้นี่ดูเหมือนว่าคุณจะค่อนข้างโชคดีในเรื่องของเงินหรือโชคลาภนะคะ คืออาจจะไม่ไม่ใช่โชคลาภซะทีเดียว แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรือสิ่งของมีค่านะคะ คือตอนนี้คุณเนี่ยอาจจะกำลังทำงานที่ต้องมีการเดินทาง หรือทำงานออนไลน์ หรือต้องติดต่อประสานงานกับคนทางไกลนะคะ ยิ่งถ้าเป็นอของสวยๆงามๆหรืองานเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์นี่ยิ่งดีเลยนะคะ หรือพวกการค้าขายอะไรเงี้ยค่ะ งานที่ต้องมีการติดต่อกับคนเยอะๆจำนวนมากเนี่ยคือค่อนข้างดีเลยนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะกำลังติดต่อประสานงานอะไรอยู่หรือเปล่า กำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอยู่หรือเปล่านะคะ ส่วนในเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย ตอนนี้คือถ้ามีปัญหาอะไรนี่ก็ทำใจเย็นๆนะคะ บางอย่างอาจจะยังแก้ไม่ได้ตอนนี้ อาจจะยังมีความยืดเยื้อนิดนึงเนอะ หรืออะไรที่เราเจ็บป่วยไม่สบายอยู่อะไรเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกปัญหาหลอดลม เอ่อ ทางเดินอาหาร ปอดอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ อืม โดยหลักๆเนี่ย ดูเหมือนคุณเนี่ยเน้นไปที่เรื่องการทำงานนะคะ ช่วงนี้แล้วถามว่าดีไหมดีนะ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้วย โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะ คือเขาจะเอ็นดูช่วยเหลือเราดี อาจจะนำทำ เอ่อ เขาเรียกอะไรคะ อาจจะนำลู่ทางการหาเงินหรือ เอ่อ มอบสิ่งดีๆอะไรมาให้เราสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าคุณอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ คือเหมือนกับว่าคุณเองคุณต้องแบบว่าใช้ความเด็ดขาดความเด็ดเดี่ยวรับผิดชอบเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ ส่วนใครที่มีแฟนอยู่ตอนนี้ก็มีแนวโน้ม ในกรณีที่คุณไม่อยากมีลูกนะ คุณอาจจะมีลูกได้นะ <laughs> แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ย มันก็อาจจะเกิดปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆในการทำนู่นนี่นั่นไม่ต้องซีเรียสนะคะ เอ่อ ไม่รู้ว่าคนที่คุณ คุณมีแฟนอยู่เนี่ย ตอนนี้คุณวางแผนที่จะแต่งงานหรือเปล่า คือมีแนวโน้มเลยนะคะ เหมือนอาจจะมีการพูดคุยวางแผนแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ เป็นไปได้ด้วยดีเลย หรืออีกกรณีนึงคุณอาจจะทำธุรกิจกับญาติพี่น้องหรือเปล่า ช่วงนี้คือชีวิตค่อนข้างดีเลยนะคะ คือไพ่ออกมาค่อนข้างสวยเลยค่ะ คือยังไงเนี่ยขอให้ตั้งใจทำงานนะคะ เหมือนเรารู้แล้วว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ก็เก็บไว้เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็พยายามต่อไป อย่าอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ใช่ว่าดีแล้วไม่ทำอะไรเลย คือไพ่ออกมาดีคุณก็ต้องพยายามต่อไปนะคะ แล้วความสำเร็จจะรออยู่ข้างหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ